ชื่อแบรนด์อย่างกับแบรนด์ฝรั่งเศส แต่จริงๆ เนี่ยเป็นแบรนด์อเมริกันนะจ๊ะ อยู่กับพี่ดิเฟกครับรายการที่พาคุณไปเปิดประวัติแบรนด์แฟชั่นในเวลา1นาทีครับ อยู่กับแบรนด์นี้ฮะ Aimé Leon Dore จัดไป เริ่ม Aimé Leon Dore เป็นแบรนด์ที่ชื่อจะเหมือนฝรั่งเศส แต่จริงๆ เป็นแบรนด์อเมริกัน ก่อตั้งขึ้นในปี 2014 โดยชายผู้นี้ฮะ คุณเท็ดดี้ซานติส จุดเริ่มต้นของแบรนด์เกิดมาจากความเบื่อของเขาครับ เขาเบื่อเสื้อผ้า mainstream ที่ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง เขาเลยเริ่มดีไซน์เอง และโพสต์ลง Tumblr เอง โดยที่เขาเนี่ยดีไซน์ออกมาให้สะท้อนตัวตนของคนในเมืองนิวยอร์กที่ชอบความเรียบเท่และมีรสนิยมแบบคลาสสิก สิ่งที่ทำให้เขาดังครับ หลักๆเนี่ยมีไอเทมอยู่ 3 ชิ้นด้วยกันครับ ชิ้นแรกครับ New Balance X ALD ซึ่งตัวที่เขาใช้นะครับผมมันจะเป็น New Balance 550 นะครับผมโทนเนี่ยเป็นวินเทจสะอาดใส่ง่ายและกลายเป็นไวรัลทำให้ 550 เนี่ยเป็น silhouette หลักของ New Balance ยุคใหม่เลยก็ว่าได้ ต่อมาฮะ เสื้อตัวนี้ฮะ Wool Varsity Jacket เป็นแจ็คเก็ตวูทรงคลาสสิกที่กลายเป็นไอเทม iconic ต่อมาฮะ Script Logo Crew Neck Hoodie เป็นเสื้อสเวตเตอร์เรียบๆที่มีฟอนต์โลโก้กลายเป็น signature ที่มีคนจำแบรนด์ได้ทันที ซึ่งการ collab เบงเจของ ALD ครับผมก็ต้องให้สิ่งนี้ฮะ New Balance ครับเพราะเขาทำตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2023 เลย ต่อมาฮะ Porsche X กับ Aimé Leon Dore นี่คือ Porsche 964 Carrera 4 ที่แต่งใหม่โดย ALD เอง แล้วก็อีกหนึ่ง collab อันหนึงที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันคือ ALD X กับ Drake ครับเขาทำออกมานะฮะ เป็นชุดสูทกางเกงผ้าวู เสื้อเชิ้ตออกฟอร์ดเปลี่ยนความโอ s คูลแบบผู้ดีอังกฤษ ให้มีความ street แบบนิวยอร์กในสไตล์ของ Drake นั่นเองครับ ส่วนการแต่งตัวของ ALD ครับจำกัดความอย่างนี้เลยฮะ sportswear ที่หรูแต่ไม่ต้องพยายามมาก ดังรูปที่เห็นฮะ จะใส่ hoodie กับโลเฟอร์ก็ได้ จะใส่ varsity jacket กับผ้าวูก็ยังดูชิคได้ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะฮะ ของ Aimé Leon Dore ที่เราหามาให้นะครับผม อยากให้เปิดประวัติแบรนด์แฟชั่นแบรนด์ไหน ลองคอมเมนต์บอก สรุปมันด้านไหนวะ ด้านนี้ ด้านนี้เหรอ โอเค ด้านนี้ก็ได้สักอันเถอะคำว่าคอมเมนต์มันต้องรู้อยู่แล้วปะวะ